สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าคุณครูกิฟอยู่ที่ไหน ใช่ค่ะ อยู่ในสวนนั่นเองค่ะ สดชื่นจังเลยค่ะ และเด็กๆชอบต้นไม้กันไหมคะ เด็กๆรู้จักต้นไม้อะไรกันบ้างคะ วันนี้คุณครูกิฟจะชวนเด็กๆมาเรียนรู้ในหน่วย ต้นไม้ที่รักนั่นเองค่ะ ต้นไม้ในภาษาอังกฤษเรียกว่า tree tree T R E E tree โดยในวันนี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อและก็ลักษณะของต้นไม้ค่ะ ก่อนอื่นเลย คุณครูจะชวนเด็กๆมาร้องเพลงและขยับร่างกายกันเล็กน้อยก่อนนะคะ เพลงนี้มีชื่อว่ากิ่งก้านใบค่ะ ให้เด็กๆยืนขึ้นนะคะ Stand up please. ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ให้เด็กๆชูมือทั้งสองข้างขึ้นมาค่ะ จับที่ศีรษะ หัวไหล่ เอว สะบัดมือ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำท่าประกอบเพลงกิ่งก้านใบพร้อมกันเลยค่ะ กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง ฝนตกลงมาจริงๆ ฝนตกลงมาจริงๆ ชะชะกิ่งก้านใบ อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง ฝนตกลงมาจริงๆ ฝนตกลงมาจริงๆ ชะชะกิ่งก้านใบ เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆลองทายดูสิคะว่าต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ ติ๊กตัก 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 คำตอบก็คือ ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติที่ต้องการอาหาร เจริญเติบโตได้ ออกดอกออกผล และแพร่พันธุ์ได้ค่ะ แต่ต้นไม้จะแตกต่างจากคนและสัตว์ ตรงที่ต้นไม้เคลื่อนที่เองไม่ได้นั่นเองค่ะ ต้นไม้มีลักษณะที่แตกต่างกันไป เหมือนเด็กๆแต่ละคนก็มีรูปร่างหน้าตาที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะคะ ต้นไม้ก็เช่นกันค่ะ มีทั้งที่เป็นพุ่มสูงและพุ่มเตี้ย ลักษณะของใบก็มีขนาดและรูปร่างที่แตกต่างกัน สีก็แตกต่างกันค่ะ และมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันด้วย มาค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักต้นไม้ชนิดต่างๆกันค่ะ มาดูไม้ผลกันก่อนนะคะ ไม้ผลคือต้นไม้ที่ออกลูกหรือออกผลให้เรารับประทานค่ะ เด็กๆรู้จักต้นอะไรกันบ้างคะ ต่อไปเด็กๆลองทายชื่อต้นไม้จากภาพที่คุณครูนำมาให้ดูนะคะ นี่ต้นอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ต้นกล้วย banana tree เด็กๆดูใบของต้นกล้วยสิคะ ใบกล้วยจะมีลักษณะแบนยาว กล้วยก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ เด็กๆรู้จักกล้วยอะไรกันบ้างคะ กล้วยที่เรานิยมนำมารับประทาน ก็จะมีกล้วยหอม กล้วยไข่ แล้วก็กล้วยน้ำว้าค่ะ แล้วต้นนี้ล่ะคะ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย ก็คือต้นมะพร้าวนั่นเองค่ะ Coconut tree ในภาพนี้ลำต้นของต้นมะพร้าวเป็นอย่างไรคะเด็กๆ สูงมากๆเลยใช่ไหมคะ ส่วนใบมะพร้าวจะมีลักษณะเป็นแฉกคล้ายกับขนนกค่ะ เด็กๆมองเห็นลูกมะพร้าวไหมคะ อยู่ตรงไหนนะ แล้วเด็กๆชอบดื่มน้ำมะพร้าวกันไหมคะ แล้วต้นนี้เด็กๆรู้จักไหมคะ ต้นอะไรคะเด็กๆ ต้นมะละกอค่ะ Papaya tree ใบของต้นมะละกอก็จะเป็นแฉกๆแบบนี้นะคะ ส่วนผลมะละกอจะมีลักษณะยาวรี สีอะไรคะเด็กๆ ใช่ละค่ะ ผลดิบจะมีสีเขียว นิยมนำไปทำส้มตำยังไงล่ะคะ ส่วนผลสุกสีก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหรือสีส้มค่ะ แล้วก็จะมีเนื้อที่หวานอร่อยค่ะ ต่อไปเด็กๆรู้จักต้นนี้ไหมคะ ต้นมะม่วงนั่นเองค่ะ ต้นมะม่วงเป็นไม้พุ่มขนาดกลาง ใบมีสีเขียว ใบเรียวปลายแหลม เด็กๆเห็นลูกมะม่วงไหมคะ มีสีอะไรคะ ผลอ่อนก็จะมีสีเขียวค่ะ ส่วนเมื่อผลสุกหรือว่าแก่แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองค่ะ ต่อไปค่ะ เด็กๆรู้จักไหมคะ ต้นอะไรเอ่ย ต้นทุเรียนนั่นเองค่ะ ต้นทุเรียนมีลำต้นตรง แตกกิ่งก้านจากลำต้นโดยรอบ ส่วนผลจะมีลักษณะกลมหรือว่ารี มีหนามด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นหนามไหมคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงเปลือกของลูกทุเรียนนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เด็กๆเดาได้ไหมคะว่านี่คือต้นอะไร ต้นส้มค่ะ ต้นส้มเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง โอ้โห เด็กๆเห็นลูกผลส้มไหมคะ ออกผลเต็มต้นเลยใช่ไหมคะ เด็กๆก็ได้รู้จักไม้ผลไปแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักไม้ดอกกันบ้างค่ะ ไม้ดอกคือไม้ที่เจริญเติบโตและให้ดอกสวยงาม เด็กๆรู้จักไม้ดอกอะไรกันบ้างคะ วันนี้คุณครูมีไม้ดอกมาให้เด็กๆรู้จักด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลย ต้นลีลาวดี เป็นไม้ยืนต้น มีตั้งแต่พุ่มเตี้ยจนถึงต้นสูง ใบมีสีเขียว เด็กๆเห็นช่อดอกไหมคะ เด็กๆเห็นดอกสีอะไรคะ ต่อไป ต้นนี้เด็กๆรู้จักไหมคะ เด็กๆจำกันได้ไหมเอ่ย ต้นราชพฤกษ์นั่นเองค่ะ ต้นราชพฤกษ์เป็นพันไม้ประจำรัชกาลที่ 10 และเป็นต้นไม้ประจำชาติไทยด้วยนะคะ ต้นราชพฤกษ์เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง ดอกขึ้นเป็นช่อยาว เด็กๆเห็นดอกสีอะไรคะ ดอกสีเหลืองบานสะพรั่งเลยใช่ไหมคะ สวยงามมากๆเลย ต่อไปค่ะ ต้นหางนกยูง ต้นหางนกยูงเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ ทรงพุ่มแผ่กว้าง ออกดอกเป็นช่อที่ปลายกิ่ง ดอกมีสีอะไรคะเด็กๆ ดอกมีสีแดงจัด จนถึงสีส้ม บางทีก็อมเหลืองอมส้มค่ะ โอ้โห ออกดอกเต็มต้นเลยค่ะ ต้นแตรนางฟ้า ต้นแตรนางฟ้าจะมีดอกที่มีลักษณะบานคว่ำลง คล้ายกับแตรนั่นเองค่ะ มีหลายสีเลยล่ะค่ะ เด็กๆเห็นสีอะไรกันบ้างคะ ต้นบัว เด็กๆรู้จักไหมคะ เด็กๆเคยเห็นต้นบัวที่ไหนคะ บัวเป็นไม้น้ำขึ้นตามลุ่มน้ำค่ะ ใบก็จะมีลักษณะกลมๆ มีหลายสีเลยค่ะ ดอกบัว เด็กๆเห็นดอกบัวสีอะไรบ้างคะ สีม่วง สีขาว สีชมพูใช่ไหมคะ นอกจากนี้ยังมีสีอื่นๆอีกนะคะ แล้วแต่สายพันธุ์ของบัวค่ะ เด็กก็ได้รู้จักไม้ผลและไม้ดอกกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปคุณครูจะชวนเด็กๆมาเล่นเกมต้นไม้อยู่ไหนเอ่ย เด็กๆพร้อมไหมคะ คุณครูมีต้นไม้ทั้งหมด4ชนิดด้วยกันค่ะ มีหมายเลขกำกับอยู่ หมายเลข1 หมายเลข2 หมายเลข3 และหมายเลข4ค่ะ เด็กๆลองทายดูสิคะว่า ต้นมะพร้าวคือหมายเลขอะไรคะ ติ๊กตัก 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 หมายเลข 4 นั่นเองค่ะ เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ เยี่ยมมากๆเลย ต่อไปค่ะ หมายเลขอะไร คือต้นมะละกอคะเด็กๆ ติ๊กตัก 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 ก็คือหมายเลข 2 นั่นเองค่ะ เอะแล้วหมายเลข 1 คือต้นอะไรคะ ต้นมะม่วงค่ะ และหมายเลข 3 คือต้นอะไรคะเด็กๆ ตอบดังๆเลย ต้นกล้วย เก่งมากๆเลยค่ะ เย้ และคุณครูยังมีกิจกรรมหนูน้อยนักสำรวจให้เด็กๆด้วยนะคะ โดยให้เด็กๆสำรวจต้นไม้บริเวณรอบๆบ้าน แล้วถ่ายรูปหรืออัดคลิปพร้อมกับบอกชื่อของต้นไม้ ส่งมาให้คุณครูกับเพื่อนๆของเด็กๆได้ดูกันบ้างนะคะ น่าจะมีต้นไม้ที่มากมายหลายชนิดเลยเชียวค่ะ ภาพนี้คุณครูถ่ายกับต้นเอื้องไหมนาอินโดค่ะ หรือเรียกว่าแดงอินโด เป็นไม้ที่ปลูกง่าย มีดอกสีแดงสวยแปลกตา ดมแล้วไม่มีกลิ่นค่ะ ส่วนใบมีสีเขียวจับแล้วลื่นๆ มันๆค่ะ สวยใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ ช่วงทบทวนการเรียนรู้ผ่านใบงาน ใบงานหน่วยต้นไม้ที่รักหน้าที่ 1 คำชี้แจง ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ใบไม้กับต้นพืช แล้วระบายสีภาพให้สวยงาม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อด้านล่างมาด้วยนะคะ และใบงานหน้าที่ 2 ใบงานศิลปะสร้างสรรค์ คุณครูจะชวนเด็กๆ มาประดิษฐ์ต้นไม้กันค่ะ ว้าว อยากทำหรือยังคะเด็กๆ งั้นเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจากระบายสีภาพต้นไม้ให้สวยงามได้เลยค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นต้นอะไรคะ ต้นแอปเปิลนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วก็ระบายสีใบไม้ค่ะ Color green ค่อยๆระบายนะคะเด็กๆ ไม่ต้องรีบร้อน Green leaf จากนั้นก็ระบายสีพุ่มไม้ค่ะ Up and down up and down จากนั้นก็ระบายสีกิ่งไม้นะคะ กิ่งไม้สีอะไรนะ รวมถึงลำต้นของต้นไม้ด้วยค่ะ สีน้ำตาล brown up and down up and down color color แล้วก็มาลงสีพื้นดินพื้นหญ้าอยู่ด้านล่างกันบ้างนะคะ เมื่อระบายเสร็จแล้วก็จะใช้กรรไกรตัดตามแนวรอบตามเส้นสีเทาที่เขาให้มานะคะเด็กๆ ตรงรอยปะหรือว่าตรงเส้นไข่ปลาตรงนี้ไม่ต้องตัดนะคะ เราจะไว้สำหรับพับค่ะ เมื่อตัดออกมาแล้ว จะเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆ ใช้กรรไกรตัดด้านข้างขอบๆตรงนี้ออกมาด้วยนะคะ แล้วพับไปด้านหลังค่ะ เวลาใช้กรรไกรเด็กๆ จะต้องระมัดระวังให้ดีๆเลยนะ จากนั้นก็พับด้านล่างค่ะ เด็กๆ สามารถวางพับกับโต๊ะได้เลยนะคะ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ม้วนปลายนะคะ ขัดเข้าหากันเป็นวงกลมแตนแตนแตนเสร็จแล้วค่ะ เด็กๆ สามารถนำไปวางตกแต่งได้ตามใจชอบเลยค่ะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายภาพคู่กับผลงานมาให้คุณครูและเพื่อนๆชมกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย